สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เราก็จะมา รู้วิธีการสร้างห้องเรียน online นะครับ หรือที่เราเรียกว่า Google Classroom นะครับ โดยใช้บัญชี Gmail นะครับ ว่าเราจะมีวิธีการทำอย่างไรนะครับ จะมีวิธีการสร้างห้อง Google Classroom อย่างไรนะครับ อันดับแรกเลยเราก็เปิด Google ขึ้นมา จากนั้นนะครับ เราก็พิมพ์นะครับ ตรง URL ตรงนี้นะครับว่า classroom นะครับ .google.com เสร็จแล้วกดปุ่ม enter นะครับ ทีนี้ถ้าเรายังไม่เคยเข้าสู่ระบบนะครับ เราจะต้องใช้ Gmail ของเราเข้าสู่ระบบเสียก่อนนะครับ ในที่นี้เราก็เลือก Gmail ของเรานะครับ แล้วก็พิมพ์รหัสผ่านของเราเข้าไปนะครับ กดปุ่ม next นะครับ เมื่อเข้าสู่ Google Classroom แล้วนะครับ ก็จะเห็นว่ายังไม่มีชั้นเรียนนะครับ หรือว่าเรายังไม่เคยสร้างห้องเรียนนั่นเองนะครับ ให้สังเกตด้านบนก็จะมีเครื่องหมายบวกนะครับ ให้คลิกที่เครื่องหมายบวกหนึ่งครั้งนะครับ ก็จะมีเมนูคลี่ลงมานะครับว่าเราจะเข้าร่วมชั้นเรียน ซึ่งเมนูนี้นะครับก็จะสำหรับนักเรียนในการเข้าเรียนนะครับ ส่วนคุณครูนะครับก็จะเป็นการสร้างชั้นเรียนนะครับ ให้เราเลือกนะครับสร้างชั้นเรียนนะครับ คลิกลงไป จากนั้นนะครับก็จะมีนะครับคำอธิบายนะครับว่าคุณต้องลงชื่อเข้าใช้ฟรีก่อนถึงจะใช้ได้อะไรพวกนี้นะครับ เราก็ติ๊กลงไปที่ฉันอ่านและเข้าใจข้างต้นแล้วนะครับ และไม่ได้ใช้ Classroom ที่โรงเรียนกับนักเรียนนะครับ เราก็คลิกที่ปุ่มทำต่อนะครับ จากนั้นนะครับชั้นเรียนตรงนี้นะครับให้เราระบุนะครับว่า ชื่อวิชาหรือว่าชื่อ ระดับชั้นที่เราสอนคืออะไรนะครับ อย่างเช่นนะครับ ผมจะสอนวิชาการงานอาชีพอย่างนี้ก็พิมพ์เลยครับ วิชาการงาน อาชีพ และเทคโน โลยี นะครับ ทีนี้ วิชานี้เราอาจจะสอนหลายห้องนะครับ อย่างเช่น อาจจะสอนม2/1 2/2 2/3 อย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้นให้เราสร้างห้องเรียน 1 ห้องมาก่อนนะครับ ก็ระบุไปเลยนะครับม2/1 อย่างนี้เลยนะครับ จากนั้นห้องนะครับบรรทัดนี้คำว่าห้องหมายถึงห้องที่เราเรียนที่โรงเรียนคือห้องอะไรนะครับ อย่างเช่น ห้องคอมพิวเตอร์อย่างเงี้ยนะครับ เราก็ระบุชื่อห้องไปเลยนะครับ หรือไม่ระบุก็ได้นะครับ ส่วนเรื่องนะครับ จะระบุหรือปล่อยว่างไว้ก็ไม่เป็นไรนะครับ เรากรอกแค่นี้ก็พอนะครับ เสร็จแล้วให้กดปุ่มสร้างได้เลยนะครับ เมื่อกดปุ่มสร้างเข้ามาแล้วนะครับ Google Classroom นะครับก็จะทำการสร้างห้องขึ้นมาให้เรานะครับ พร้อมกับนะครับรูปภาพแล้วแต่เขาจะสุ่มมาให้เรานะครับ เราสามารถที่จะเปลี่ยนรูปภาพหน้าปกประจำห้องเรานะครับ โดยการเลือกมาที่เลือกธีมตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วก็จะมีแกลเลอรี่นะครับให้เรา เลือกว่าเราต้องการใช้ภาพไหนไปเป็นภาพหน้าปกนะครับ ถ้าเราสนใจภาพไหนเราก็คลิกที่ภาพนั้น แล้วก็เลือกธีมของชั้นเรียนอย่างนี้นะครับ แล้วมันก็จะเปลี่ยนนะครับไปนะครับ ทีนี้ในการเลือกธีมนอกจากจะเลือกจากแกลเลอรี่แล้วนะครับ ก็จะมีเลือกจากรูปแบบแบบนี้นะครับ ว่าเราต้องการ pattern แบบไหนนะครับ ถ้าเราชอบแบบไหนเราก็คลิกแล้วก็เลือกธีมของชั้นเรียน ภาพก็จะเปลี่ยนไปตามที่เราต้องการนะครับ หรือนะครับเราออกแบบ ภาพไว้แล้วในคอมพิวเตอร์ เราก็ทำการอัปโหลดรูปภาพเข้ามาแทนที่ได้เลยนะครับ ก็คลิกที่อัปโหลดรูปภาพ เลือกรูปภาพจากคอมพิวเตอร์อย่างเงี้ยนะครับ เสร็จแล้วก็ไปนำรูปภาพของเราเข้ามาที่เราออกแบบไว้แล้วนะครับ ซึ่งได้ทำคลิปสอนไว้แล้วนะครับ ว่าวิธีการออกแบบภาพปกตรงนี้ทำยังไงนะครับ เมื่อเราได้ภาพที่เราออกแบบเรียบร้อยนะครับ ทีนี้เราจะไปกำหนดอะไรกับชั้นเรียนบ้างนะครับ ถ้าเราสังเกตนะครับมองไปด้านบนนะครับ ตอนนี้เราจะอยู่ที่เมนูที่ชื่อว่า Stream นะครับ แล้วก็จะมีเมนูที่ชื่อว่านักเรียนนะครับ ถ้าเราคลิกลงไปก็จะมาที่อยู่ หน้าเมนูนักเรียนนะครับ แล้วก็เกี่ยวกับนะครับ หรือว่าเป็น about นะครับว่าข้อมูลเกี่ยวกับชั้นเรียนในรายวิชานี้นะครับ เราสามารถที่จะใส่คำอธิบายชั้นเรียนลงไปได้นะครับ ซึ่งตรงนี้เขาก็ไม่บังคับว่าเราต้องพิมพ์นะครับ เสร็จแล้วชั้นเรียนนี้จัดที่ไหน ก็ไม่บังคับอีกนะครับ ว่าเราจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับ จากนั้นเราจะเพิ่มเนื้อหาของชั้นเรียนหรือเปล่านะครับ ถ้าจะเพิ่มเราก็เพิ่มตรงนี้ได้นะครับ ทีนี้สังเกตด้านซ้ายมือนะครับ มันจะมีโฟลเดอร์ Drive ของชั้นเรียนนะครับ ในรายวิชานี้ เมื่อเราได้ Google Classroom มาแล้วเนี่ยครับ เราจะได้โฟลเดอร์ที่อยู่ใน Google Drive ขึ้นมาด้วยนะครับ เราสามารถที่จะคลิกโฟลเดอร์นี้เข้าไปนะครับ ก็จะเป็นการไปเปิด Google Drive ของเราขึ้นมานั่นเองนะครับ ทีนี้ถ้าเรามีการเตรียมเนื้อหารายวิชาของเรานะครับในเครื่องคอมพิวเตอร์ เราก็สามารถที่จะอัปโหลดนะครับข้อมูลของเรามาไว้ที่นี่ได้เลยนะครับ ในที่นี้นะครับ วิธีการอัปโหลดก็ไม่ยากนะครับ คลิกขวาที่นี่เลยก็ได้นะครับ ถ้าเรามีไฟล์เราก็อัปโหลดเป็นไฟล์นะครับ ถ้าเรามีทั้งโฟลเดอร์ เราก็อัปโหลดโฟลเดอร์เข้ามาได้เลยนะครับ ในที่นี้จะยกตัวอย่างนะครับ การอัปโหลดทั้งโฟลเดอร์เลยก็ได้นะครับ โฟลเดอร์การงานอาชีพนะครับ เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารนะครับ ก็กดปุ่มโอเคนะครับ แล้วนะครับก็จะมีการอัปโหลดข้อมูลขึ้นมาในโฟลเดอร์นี้นะครับ ทีนี้ในขณะที่ทำการอัปโหลดตรงนี้นะครับเราก็รอให้อัปโหลดจนเสร็จ เราก็มากลับมาที่หน้า Classroom ของเรานะครับ ว่าเราจะจัดการอะไรได้อีกบ้างนะครับ เราสามารถที่จะเชิญครูเข้ามาร่วมสอนในชั้นเรียนของเราได้นะครับ วิธีการเชิญครูก็คลิกที่ปุ่มเชิญครูตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็พิมพ์ชื่อครูนะครับ ที่เราต้องการในที่นี้นะครับ เราอาจจะพิมพ์เป็นอีเมลก็ได้นะครับ ถ้าเจอคุณครูที่ เราต้องการจะเชิญนะครับ เราก็เลือกอีเมลของคุณครูคนนั้นเข้ามาสอนได้เลยนะครับ แล้วก็กดคำว่าเชิญนะครับ ก็จะเป็นการเชิญคุณครูนั้นเข้ามาสอนในรายวิชาเดียวกันกับเรานะครับ ตรงนี้นะครับ ถ้าเรา คำอธิบายหรือว่าใส่ข้อมูลอะไรเสร็จ เราก็ต้องกดปุ่มบันทึกให้เรียบร้อยนะครับ ในหน้าเกี่ยวกับก็จะมีข้อมูลประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะมีเรื่องของปฏิทินนะครับ ทีนี้นะครับ กรอกข้อมูลอัปโหลดข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับโฟลเดอร์ เทคโนโลยีสารสนเทศม.2 นะครับ ทีนี้เราก็จะมาดูที่แท็บเมนูที่ชื่อว่านักเรียนนะครับ เราก็คลิกลงไปที่นักเรียนนะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้นะครับ Google ได้อัปเดตนะครับรหัสของชั้นเรียนนะครับ ถ้าเราคลิกรหัสชั้นเรียนตัวนี้นะครับ แล้วคลิกที่แสดงนะครับ มันก็จะแสดง รหัสขนาดใหญ่ขึ้นมานะครับ ซึ่งตรงนี้เราสามารถที่จะไปเปิดในโปรเจคเตอร์ในห้องเรียนนะครับ ให้นักเรียนมองเห็น แล้วก็ใส่รหัสเข้าชั้นเรียนได้เลยตามนี้นะครับ นี่คือตัวอัปเดตของ Google ณตอนนี้นะครับ จากนั้นนะครับการเชิญนักเรียนนะครับ เราก็จะใช้วิธีการคลิกตรงนี้แหละครับหรือไม่ก็เอารหัสตรงนี้นะครับ ไปแจ้งนักเรียนผ่านอีเมล ไปแจ้งใน LINE ในเฟซนะครับ หรือวิธีอื่นๆ เพื่อให้นักเรียนทราบว่ารหัสชั้นเรียนของนักเรียนคือรหัสนี้นั่นแหละนะครับ เราก็นำไปสื่อสารกับนักเรียนอีกทีหนึ่งนะครับ ในการเชิญนักเรียนเข้าชั้นเรียน ทีนี้นะครับมาฝั่ง stream บ้างนะครับ stream นี้ก็คือนะครับเป็นการจัดการเรียนการสอนทั้งหมดนะครับใน Classroom นะครับ ซึ่งนะครับจะมี หัวข้อต่างๆฝั่งซ้ายมือ ซึ่งตอนนี้ยังไม่มีหัวข้อ เราสามารถที่จะกำหนดหรือว่าสร้างหัวข้อในการโพสต์แต่ละครั้งนะครับ เพื่อให้มันง่ายในการจัดการหรือว่าลำดับหมวดหมู่นะครับในการ จัดเรื่องต่างๆนะครับ ทีนี้วิธีการ stream หรือว่าสั่งงานนักเรียน ทำอย่างไรนะครับ ก็มาสังเกตฝั่งขวามือนะครับ เวลาเอาเมาส์ชี้นะครับ ก็จะมีเมนู โผล่ขึ้นมาอยู่ 4 เมนูนะครับ ก็คือการสร้างประกาศ การสร้างงาน สร้างคำถาม แล้วก็ใช้โพสต์ซ้ำนะครับ การสร้างประกาศเป็นอย่างไรนะครับเราคลิกที่การสร้างประกาศเลยนะครับ มันก็จะเหมือนกับเราโพสต์ Facebook นั่นแหละนะครับ ว่าเราจะโพสต์อะไรนะครับ ให้นักเรียนได้อ่านได้เห็นนะครับ เช่นนะครับ ในชั้นเรียนครั้งแรก เราก็อาจจะทักทายนักเรียนนะครับ จะพิมพ์คำว่าสวัสดีนักเรียนทุกคน อะไรประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ มีหัวข้อหรือไม่นะครับ ถ้าเราจะใส่หัวข้อนะครับ เราก็คลิกลงไปแล้วก็คลิกที่คำว่าสร้างหัวข้อนะครับ ตรงนี้ก็อาจจะบอกว่า ระบุชื่อเลยนะครับว่ากิจกรรม ที่1ทักทาย เป็นกิจกรรมทักทาย ทีนี้ในกิจกรรมนี้นะครับ เราสามารถที่จะใส่ลิงก์นะครับ หรือนำข้อมูลจาก Google Drive นะครับ หรือนำคลิปวิดีโอนะครับ หรือว่าทำลิงก์สำหรับ คลิกแล้วก็ไปที่เว็บอื่นหรือโพสต์อื่นก็ได้นะครับจากนั้นเมื่อเราใส่หัวข้อนะครับ ใส่คำทักทายนะครับ แล้วเราก็กดปุ่มโพสต์ได้เลยนะครับ เมื่อเราโพสต์เสร็จนะครับ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ทีนี้ถ้าเราต้องการแก้ไขโพสต์ของเรานะครับ เราจะทำอย่างไรนะครับ ก็จะมีปุ่ม 3 จุดอยู่ตรงนี้นะครับ เราก็คลิกลงไป จากนั้นเราสามารถที่จะลบนะครับโพสต์ของเราได้นะครับ หรือไม่ก็คลิกที่คำว่าแก้ไขนะครับ ถ้าเราแก้ไขเราก็สามารถจัดการข้อความนี้ต่อได้นะครับ เช่น สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ ให้ นักเรียน พิมพ์ ชื่อ ชั้น เลขที่ นะครับ รายงานตัว นะ ใต้ โพสต์ นี้ แล้วก็กดปุ่มบันทึกอย่างเงี้ยนะครับ พอนักเรียนเข้ามานะครับนักเรียนมาเห็นกิจกรรมที่1นะครับนักเรียนก็จะมาคลิกที่เพิ่มความคิดเห็นแล้วเขาก็จะพิมพ์ชื่อเขานะครับว่าชื่ออะไรชั้นไหนเลขที่เท่าไหร่นะครับ นี่คือ ลักษณะของการใช้กิจกรรมทักทายนะครับในการทำในหน้า stream นี้นะครับ ทีนี้ ต่อไปนะครับสร้างงานนะครับเป็นอย่างไรนะครับ การสร้างงานก็เหมือนกับการให้การบ้านนะครับว่าถ้าเราต้องการให้ผู้เรียนนะครับได้เรียนเนื้อหาหรือว่าสั่งงานนะครับเราจะทำยังไงนะครับเราก็คลิกที่เมนูสร้างงานนี้นะครับคลิกขึ้นมา ซึ่งเมนูสร้างงานจะต่างจากการ เมนูโพสต์เฉยๆก็คือมันจะมีเรื่องของวันเวลาเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ ทีนี้วิธีการสั่งงานสั่งอย่างไรนะครับตรงนี้เราก็ควรจะกำหนดหัวข้อขึ้นมานะครับโดยตอนนี้มีแล้วกิจกรรมที่1ทีนี้เราก็สร้างหัวข้อขึ้นมาเป็นกิจกรรม ที่2นะครับไล่เป็นกิจกรรมไปเลยนะครับเราจะให้ทำอะไรในกิจกรรมที่2นี้นะครับ เราก็บอกว่า หน่วยที่1นะครับ เมื่อเราระบุ ชื่อกิจกรรมไปแล้วนะครับทีนี้ตรงชื่อนี้นะครับก็คือนะครับชื่อของงานหรือภาระงานที่เราจะให้นักเรียนทำอะไรเราก็ประกาศไปเลยนะครับ หน่วยที่1แล้วก็ชื่อเรื่องที่เราจะให้นักเรียนเรียนเรื่องอะไรนะครับ เราก็ระบุชื่อเรื่องลงไปจากนั้นคำแนะนำนะครับเราจะให้เขาทำอะไรทำงานอะไรเราต้องระบุตรงนี้ให้ชัดเจนนะครับเราก็ระบุไปเลยว่าให้นักเรียนนะครับ ศึกษา นะครับ ใบความรู้นะครับ แล้ว ทำ กิจกรรม ส่ง ทีนี้นะครับก็จะมีการกำหนดวันและเวลานะครับตรงนี้นะครับเราก็คลิกขึ้นมา เสร็จแล้วก็มาคลิกอีกครั้งหนึ่งว่า วันนี้นะครับ เป็นวันที่เราสั่งงาน แล้วเราจะให้นักเรียนนะครับส่งงานวันไหนอย่างเช่นเราให้เวลา1สัปดาห์อย่างเงี้ยครับเราก็มาคลิกวันที่14อย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะขึ้นครบกำหนด 14 กันยานะครับ ในหัวข้อกิจกรรมที่2นะครับ ในส่วนของหน่วยที่ 1 จากนั้นนะครับ เราก็จะต้องนะครับ งานที่เราจะให้เขาส่งนะครับ จะให้เขาทำอะไรส่งนะครับ เราก็ไปเอาข้อมูลนะครับ ที่เรามีอยู่แล้วนะครับ เช่นนะครับ เมื่อกี้เราได้อัปโหลดข้อมูลขึ้นมาใน Google Drive นะครับ เราก็คลิกลงไปตรงนี้นะครับ ที่ Google Drive เสร็จแล้วนะครับ ก็จะมีนะครับ เนื้อหานะครับ ที่เราจะให้เขาศึกษาคือเนื้อหาหน่วยที่1นะครับ กดเพิ่มเข้าไปนะครับ เมื่อเราเพิ่มเนื้อหาให้นักเรียนศึกษาแล้วนะครับ ทีนี้เราก็จะเพิ่มใบงานหรือว่าใบกิจกรรมที่จะให้เขาทำนะครับ เราก็คลิกเข้าไปที่ Google Drive อีกครั้งหนึ่งนะครับ จากนั้นนะครับ เราก็ไปเลือกใบงานที่เราจะให้เขาทำนะครับ กิจกรรมที่ 1 จากนั้นกดเพิ่มเข้าไปนะครับ ซึ่งนะครับจะสังเกตเห็นว่านะครับ เนื้อหาที่เขาจะศึกษาตรงนี้เป็นไฟล์แบบ PDF นะครับ เราก็มาเลือกนะครับ เงื่อนไขตรงนี้ว่าให้นักเรียนสามารถดูไฟล์ได้นะครับ สามารถดูไฟล์ได้ ทีนี้อันที่2นะครับ ก็คือใบกิจกรรมที่เราจะให้นักเรียนส่งคุณครูหรือว่าทำงานส่งนะครับ ตรงนี้เราก็จะทำการเปลี่ยน option เป็นทำสำเนาให้นักเรียนแต่ละคนนะครับ คลิกเลือก option นี้นะครับ เพื่อให้นักเรียนแต่ละคนนะครับ ได้รับใบนี้เหมือนกันนะครับ แต่ตรงนี้ทุกคนก็สามารถที่จะเข้าไปอ่านได้ในไฟล์เดียวกันหมดนะครับ แต่ตัวนี้นะครับจะเป็นการถ่ายเอกสารให้แต่ละคนนะครับ ไปทำใบงานส่งคุณครูนั่นเอง ทีนี้เมื่อเรากำหนดแบบนี้นะครับ หรือเรามีวิดีโอนะครับ เราก็เพิ่มคลิปวิดีโอให้นักเรียนเข้าไปดูได้ในกิจกรรมนี้ได้เลยนะครับ จากนั้นนะครับเราก็คลิกที่มอบหมายนะครับ เมื่อเราคลิกมอบหมายเสร็จนะครับ ก็จะปรากฏหน้าตาแบบนี้ขึ้นมานะครับ ก็คือในกิจกรรมที่ 2 หน่วยที่ 1 นี้นะครับ เป็นเรื่องของการสื่อสารข้อมูลนะครับเสร็จสิ้นยังไม่เสร็จอย่างนี้ครับ ถ้ามีนักเรียนนะครับ ถ้ามีนักเรียนได้เข้าเรียนแล้วเนี่ย ตรงนี้ก็จะขึ้นจำนวนนักเรียนว่า เช่นถ้ามีนักเรียน 10 คน ตรงนี้ก็จะบอกว่ายังไม่เสร็จ 10 คน แต่เนื่องจากตอนนี้ยังไม่มีนักเรียนเข้ามา มันก็เลยเป็น 0 0 นั่นเองนะครับ ทีนี้นะครับข้างล่างนี้ก็จะเห็นว่าตรงนี้นักเรียนได้รับสำเนาคนละฉบับนะครับ ส่วนเนื้อหาตรงนี้ก็ มี เอกสารอันเดียวนะครับ ที่ทุกคนสามารถเข้ามาเปิดอ่านเหมือนกันได้นะครับ จากนั้นนะครับนักเรียนก็จะเข้ามาแล้วก็จะเจอตรงนี้นะครับ เดี๋ยวในคลิปหน้าจะสอนเรื่องนะครับว่าถ้านักเรียนเข้ามาแล้วนักเรียนจะเรียน แล้วก็ส่งงานครูทำอย่างไรนะครับ ในคลิปนี้พูดเฉพาะในส่วนของครูอย่างเดียวก่อนนะครับ นอกจากการสั่งงานแบบนี้แล้วนะครับ มีอะไรอีกนะครับ เราก็คลิกบวก นะครับ สร้างประกาศทำแล้ว สร้างงานทำแล้ว สร้างคำถามนะครับ สร้างคำถามสร้างยังไงนะครับ เราก็คลิกเลยนะครับ สร้างคำถามมันก็เหมือนกับการทำ แบบทดสอบหรือว่าแบบทบทวนหรือว่า แบบที่เราต้องการให้นักเรียนนะตอบคำถามโดยที่นะครับเราเป็นคนสร้างคำถามขึ้นมาตรงนี้นะครับ เช่นนะครับ เราถามว่าการ สื่อสาร หมายถึง อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เราตั้งคำถามขึ้นมา จากนั้นเราก็มาเลือกประเภทของคำถามนะครับว่าเป็นคำตอบสั้นๆนะครับ ก็คือนักเรียนก็จะพิมพ์คำตอบลงไปนะครับ ว่าหมายถึงอะไรนะครับ เป็นคำตอบสั้นๆ หรือเราจะสร้างเป็นแบบปรนัยนะครับ ที่มีช้อยตัวเลือกกขคงอย่างนี้ก็ได้นะครับ เมื่อเราเลือกคำถามเราก็มีคำแนะนำไหมนะครับ ไม่บังคับให้พิมพ์นะ อาจจะบอกว่าให้นักเรียนตอบสั้นๆ พอเข้าใจอย่างนี้เราก็ระบุลงได้นะครับ นักเรียน ตอบคำถาม สั้นๆ พอเข้าใจ อย่างนี้นะครับ ทีนี้ก็มีการกำหนดวันเวลาด้วยนะครับ คล้ายๆกับการสร้างงานนะครับ ว่าเราจะให้มีครบกำหนดหรือเปล่านะครับ ถ้าเราไม่มีเราก็ไม่ต้องเลือกตรงนี้นะครับ ทีนี้หัวข้อตรงนี้นะครับ ถ้าเรานะครับทำเป็นระบบ เราก็ควรจะสร้างหัวข้อตรงนี้เป็นกิจกรรมที่ 3 นะครับแล้วก็คลิกสร้างหัวข้อ แล้วก็บอกว่ากิจกรรมที่ 3 เป็นกิจกรรมทำอะไรตอบคำถามอย่างนี้นะครับ จากนั้นนะครับเราก็มาดูนะครับว่านักเรียนสามารถตอบกลับระหว่างกันได้นะเราจะเปิดตัวนี้ไหมนักเรียนสามารถแก้ไขคำตอบได้ เราจะเปิดตัวนี้ไหมอะไรทำนองนี้นะครับ ถ้าเรานะครับไม่ให้นักเรียนตอบกลับระหว่างกันเราก็ปิดนะครับ เราก็ปิดได้นะครับ เสร็จแล้วในคำถามนี้มีอะไรมาประกอบคำถามไหมนะครับ มีลิงก์นะครับ หรือว่าจะไปเอาข้อมูลจาก Google Drive หรือว่ามีวิดีโอนะครับมาประกอบ หรือว่าคลิกลิงก์ไปที่เว็บอื่นๆมีไหมนะครับ ถ้าไม่มีนะครับ เราก็คลิกที่ถามได้เลยตรงนี้นะครับ แล้วก็คลิกลงไป เสร็จแล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นนะครับ หัวข้อเขาจะเห็นว่านะครับ มีการไล่หัวข้อว่ากิจกรรมที่ 1 เป็นการทักทายนักเรียน กิจกรรมที่ 2 ให้นักเรียนทำงานส่งในหน่วยที่1นะครับ กิจกรรมที่ 3 ให้มีการตอบคำถามหรือให้สรุปนะครับ ให้แต่ละคนสรุปจากการเรียนในหน่วยที่ 1 อย่างนี้ก็ได้นะครับ ขึ้นกับการประยุกต์ใช้นั่นเองนะครับ และสุดท้ายนะครับในการใช้ stream ก็คือเรื่องของการใช้โพสต์ซ้ำนะครับ ซึ่งประโยชน์ของการใช้โพสต์ซ้ำเนี่ยนะครับ กรณีที่เรามีหลายชั้นเรียนนะครับ เช่นเรามี2/1 2/2 2/3 อย่างเงี้ยนะครับ เวลาที่เราต้องการให้ทำกิจกรรมแบบเดียวกันนะครับ แทนที่เราจะมาทำแบบนี้เราก็แค่คลิกแล้วก็ใช้โพสต์ซ้ำง่ายๆเลยนะครับเรามาลองทำกันเลยนะครับ ก็จะ ออกมาที่ชั้นเรียนก่อนนะครับ ตอนนี้เรามีชั้นเรียนการงานอาชีพตรงนี้แล้วนะครับถ้าเราคลิกเข้ามาเราจะเห็นว่าตอนนี้เรามีชั้นเรียนนี้แล้วนะครับซึ่งจะมีข้อมูลตรงนี้นะครับ จะ Copy ชื่อไว้เลยนะครับ คลิกขวาคัดลอกนะครับ จากนั้นนะครับเราจะมาลองสร้างชั้นเรียนเพิ่มนะครับ2/1มีแล้วนะครับ ก็คลิกสร้างชั้นเรียนนะครับ ทำต่อ แล้วก็ระบุลงไปนะครับ เสร็จแล้วก็เป็นห้อง คอมพิวเตอร์ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องม2/2 กดสร้างอย่างนี้นะครับ เมื่อสร้างเสร็จนะครับ เราก็ทำเหมือนเดิมครับ ว่าเราจะเลือกทีมอัปโหลดรูปภาพนะครับ เหมือนกับ2/1นะครับ ในที่นี้จะอัปโหลดรูปภาพ2/1 อัปโหลดขึ้นมา 2/2 อัปโหลดไฟล์ขึ้นมา เมื่อได้ห้อง2/2เสร็จนะครับ ทีนี้นะครับเราจะเห็นว่านะครับ เราก็ยังไม่มีนะครับข้อมูลในการ stream เลยนะครับ ทีนี้เราจะสั่งงานให้มันเหมือนกับห้อง2/1ทำอย่างไร เราถึงจะไม่ต้องมาทำใหม่ทุกอย่างนะครับ ตรงนี้แหละนะครับ ประโยชน์จากการใช้ซ้ำนะครับเนี่ยเราจะมาใช้เมนูตรงนี้เลยนะครับ เราไม่ต้องมาสร้างประกาศ มาสร้างงานสร้างคำถามเหมือนเดิมนะครับ เรามาที่ใช้โพสต์ซ้ำได้เลย ตั้งแต่กิจกรรมที่ 1 เป็นต้นไปเลยนะครับ คลิกที่ใช้โพสต์ซ้ำนะครับ จากนั้นเราก็มาดูนะครับว่าตอนนี้เราเป็นม2/2 เราจะใช้โพสต์ซ้ำของม2/1นะครับ แล้วก็คลิกลงไปที่ห้อง2/1นะครับ จากนั้นนะครับเราก็เลือกนะครับว่าเราจะใช้โพสต์ซ้ำของเรื่องอะไรบ้างนะครับ ในที่นี้ก็ไล่ตั้งแต่การทักทายเลยนะครับ ใช้ซ้ำอย่างนี้นะครับ ข้อมูลนั้นก็จะมาที่ตรงนี้เหมือนกันเลยนะครับ ไม่ต้องทำอะไรครับ ก็กดโพสต์ได้เลยนะครับ ห้อง2/2ก็จะได้รับการทักทายหรือว่าสั่งคำสั่งแบบเดียวกันกับ2/1เลยนะครับ จากนั้นเราก็ใช้ซ้ำอีกนะครับ สั่งงานหน่วยที่1เหมือนกันนะครับ ใช้ซ้ำ ข้อมูลทุกอย่างเหมือนกันนะครับ อาจจะต่างกันที่มากำหนดเพราะว่า2/2นะครับอาจจะไม่ได้เรียนวันพฤหัส แต่ของเขาอาจจะเรียนวันศุกร์เพราะฉะนั้นงานที่เสร็จก็น่าจะอีก ตรงกันอีก1สัปดาห์ก็เป็นวันที่15อย่างนี้นะครับ มันก็จะส่งงานกำหนดส่งคนละวันได้เช่นเดียวกันนะครับส่วนอย่างอื่นเหมือนกันหมดเลยนะครับมอบหมาย เรียบร้อยนะครับสำหรับ เรื่องที่2นะครับจากนั้นใช้โพสต์ซ้ำอีกนะครับกดบวก เสร็จแล้วก็ตัวคำถามนะครับเราก็มาเลือกตัวคำถามนะครับเสร็จแล้วใช้ซ้ำนะครับ ก็มาเหมือนกันหมดเลยนะครับเลือก ฟังก์ชันอะไรต่างๆ option ต่างๆให้เหมือนกันหมด ก็คลิกถามได้เลยนะครับ จะเห็นว่าประโยชน์ในการใช้โพสต์ซ้ำเนี่ย นะครับมีประโยชน์มากกรณีที่เราเรียนรายวิชาเดียวกันนะครับแต่สอนหลายห้องนะครับ เราก็ไม่ต้องมาเสียเวลาที่จะมาทำใหม่นะครับเพราะฉะนั้น2/2นะครับก็จะเหมือนกับ2/1ทุกประการตั้งแต่การทักทายนะครับ การให้งานในหน่วยที่1นะครับมีเนื้อหาให้อ่านแล้วก็ทำกิจกรรมส่งนะครับ แล้วก็การตั้งคำถามนะครับ ทีนี้ถ้าเราคลิกที่ปุ่มนี้นะครับกับที่ชั้นเรียน เราก็จะมีห้องเรียนอยู่2ห้องเรียบร้อยนะครับ ทีนี้ถ้าคุณครูนะครับ อยากเข้านะครับตรวจงานหรือดูงานหรือสั่งงานผ่านสมาร์ทโฟนได้ไหมนะครับกรณีที่เราสร้างห้องเรียนไว้จากคอมพิวเตอร์แบบนี้แล้วนะครับก็ไม่ใช่เรื่องยุ่งยากอะไรนะครับคุณครูก็เปิดสมาร์ทโฟนตัวเองขึ้นมานะครับเสร็จแล้วก็ไปที่ Classroom นะครับคุณครูก็เปิด Classroom ติดตั้งแอปลงไปในสมาร์ทโฟนให้เรียบร้อยนะครับ จากนั้นคุณครูก็จะเห็นนะครับเนี่ยเปิดมือถือขึ้นมาคุณครูจะเห็นอ๋อ2/1คุณครูก็แตะเข้าไปในมือถือของตัวเองนะครับ แล้วคุณครูก็จะเห็นงานที่ตัวเองสั่งนะครับว่าตัวเองสั่งงานอะไรบ้างนะครับ ตั้งแต่การทักทายสวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับหน่วยที่1การสื่อสารข้อมูลนะครับ แล้วก็นะครับ คำตอบนะครับคำถามตรงนี้นะครับนักเรียนอย่างเงี้ยนะครับก็สามารถที่จะ ใช้มือถือนะครับไป ทำงานหรือว่าดูข้อมูลนะครับตรวจงานอะไรผ่านมือถือได้เช่นเดียวกันกับคอมพิวเตอร์นะครับ นี่คือ ชั้นเรียนนะครับเราก็คลิกกลับมา เราไปดู2/2ก็เหมือนกันนะครับเราก็สามารถเข้าไป ดูงานตรวจงานต่างๆผ่านสมาร์ทโฟนได้เช่นเดียวกันนะครับ นี่คือการทำงานของ Google Classroom หรือว่าการสร้างห้องเรียนนะครับ ในส่วนของคุณครูนะครับในคลิปหน้านะครับเราจะมาดูกันว่าถ้าเป็นนักเรียนนะครับเข้ามาเรียนส่งงานเสร็จคุณครูจะตรวจงานให้คะแนนอย่างไรนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ